ขอมาก็จัดให้ครับคู่เอกสำหรับวันนี้รถ A Little Pony สู้กับรถสปอร์ตสีขาว บอกเลยนะครับว่าทั้งสองคันเนี่ยผมยืมเพื่อนมาครับ แล้วพอขับรถสปอร์ตสีขาวขึ้นมารถ A Little Pony ดันหายไป ร้อนรนมากครับก็เลยวิ่งไปถามเพื่อน แต่เพื่อนเราก็ตอบกลับมาว่ารถมันขับได้แค่ทีละคันเท่านั้นครับเพราะว่าเจ้าของเป็นคนเดียวกันนะครับก็เลยขับได้ทีละคัน ผมนี่แอบเขินเลย ก็มาเริ่มที่รถสปอร์ตสีขาวครับ จุดเริ่มต้นของเรานะครับผมจะอยู่ที่บ้านหมายเลข 7 และเส้นชัยของเราจะอยู่ตรงจุดวาร์ปตรงนี้ครับเป็นระยะทางที่จะพอสูสีกันได้ ก็เริ่มกันเลยครับที่น้องรถสปอร์ต 750 ดาวม่วง ซึ่งน้องก็ทำเวลาไปได้ 32 วินาทีเลยนะครับไหวอยู่ในใจลึกๆนะครับผมแอบเชียร์คันนี้นะ ขอมาแวะบอกของดีกันสักนิดหนึ่งครับ ใครอยากประหยัดงบเติมเกม Heartopia แวะมาเลยที่ร้านนุกนิกเกมเซ็นทรัลร้านนี้ผมเช็คมาให้แล้วนะครับว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุนจดทะเบียนถึง 1 ล้านบาท ไม่ต้องกลัวโดนบิดครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน คิดจะเติมเกมคิดถึงร้านนุกนิกเกมเซ็นทรัลขอฝากร้านนี้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ไปกันต่อที่น้อง Little Pony ครับ น้องก็ไวสมชื่อรถใหม่เลยนะครับทำเวลาไปได้ 31 วินาทีต่างกันแค่ 1 วินาทีอีกแล้ว แต่ว่าน้องขาวของเราเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ารถ Little Pony เลยนะ แต่รถ Little Pony ขับและเท่กว่าครับ เพราะว่าท่อดังมากๆเลยชอบเลยอะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ให้เพื่อนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอีกแล้ว ไปจัดรถที่เราชอบแล้วก็เล่นเกม Heartopia อย่างมีความสุขกันครับ